ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
แม่นค่ะสวัสดี
ช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel นะครับ
ค่ะ
มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกับป้าต๋อยมานั่งอยู่นี่ก็คือป้าต๋อย
ปีใหม่
นะครับเพิ่นฝันอีกแล้วนะครับ ฝันอีกแล้วนะครับงวดนี้ก็คืองวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วป้าต๋อยเพิ่นฝันนะครับ ที่ฝันเห็น เห็นงูนะครับ
เห็นงู
ที่ผมไปขางู แล้วก็มีมีคนเอาเขามาเทอยู่หน้าบ้าน ซึ่งบ้านเลขที่ผมก็คือหนึ่งเจ็ดหมู่เก่า เลขมันไปออกเก่าหนึ่งเนาะ
อืมเห็นว่าเก้าหนึ่ง เอฟ ซี มันตีเข่ากับเก้า
ผมผมก็ได้นิดหน่อยอยู่ครับ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนก็ตีตีงูเป็นเจ็ดงูตายตัวหนึ่งเป็นหนึ่ง อ่าบางคนก็ตีงูเป็นเก่า อืม มีเก่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ในในในคอมเมนต์น่ะเพิ่นก็บอกมาอยู่ว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
อืม นะครับ ครับ
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ก็ถือว่าเข่าเนาะ อืมนะครับ
ก็ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม ฝันดีอยู่
ที่นี่ เอ่องวดนี้ป้าต๋อยแล้วก็ฝันอีก ฝันเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่อยาก มีปานใดดอกแต่ว่าผมก็ขยันขย่อเพิ่นนะครับ
มาวินว่าห้าเทียเลขเขา
เออห้าเทียเลขเขา
ห้าเทียเลขเขาสิเสียดายว่าซั่น
เอออย่าเอฟอย่า เอฟ ซี บ่บ่ได้นำนะครับบ่ได้โชคได้ลาภนำผมก็เลย
อืม
ชวนเพิ่นนะครับ มาเล่าความฝันมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางบ้าน ได้ยินได้ฟังนำนะครับ
ค่ะ
พอเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าลางเที่ยความฝันคนเฮานั่นมันก็มีแม่นแน่บ่แม่นแน่
อืม
นะครับบางเที่ยก็ตรงเลยนะครับ
แม่นบางครั้งก็ฝันแม่นๆเลยซ้ำจัดบ้างเลย
อืม
บางครั้งก็ฝันตัวเจ้าของคือกัน
อืมเพราะว่าผมจำได้ ช่วงผมขายอาหารตามสั่งนะครับ ป้าต๋อยเล่าฝัน ช่วงนั้นน่ะ ผมได้โชคได้ลาภนำป้าต๋อยดูนะครับ บางเที่ยก็ฝันว่า อ่าผู้ผู้คนขายลอตเตอรี่ขายนี่แหละครับ มาเขียนใส่มือให้ ช่วงนั้นเนาะช่วง
ฮะ จำได้เลยที่ออกสองสองน่ะ
เออมา ป้าต๋อยเล่าฝันว่าเขามาเขียนใส่มือให้โตแดงจึ่งครึ่งเลยสองสองนะครับงวดนั้น ผมก็ไปซื้อ ก็คือตรงๆเลยนะครับ
บอกคนบอกพี่น้องว่า ไปซื้อสองสองเพิ่นก็บ่เชื่อเพิ่นว่าเลขอิหยังสิมาออกสองสองว่าซั่น
เออ ตอนนี้งวดต่อมาป้าต๋อยป้าต๋อยแล้วก็ฝันอันนี้อันนี้เว้าความเก่าให้ฟังก่อนนะครับ
อืมความหลัง
เว้าความหลังให้ฟังก่อนแต่หลายงวดแต่หลายปีแล้วล่ะ
อืม
อ่าหลังจากงวดสองสองออกไปแล้วนะครับนั่นมันคือได้โชคนำป้าต๋อยงวดต่อมาเพิ่นก็ฝันนะครับฝันเห็นอ่าเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมเพิ่นเพิ่นลอยมากลางอากาศบ่ยายต๋อยที่ที่เราบอกให้ฟังตอนนั้น
แม่น แม่นคือจั่งใส่
อืม
ไอ้ป้าต๋อยก็นุ่งชุดขาวเจ้าแม่กวนอิมก็ใส่ชุดขาว
อืม อืม
คือจั่งเพิ่นลอยมาเพิ่นลอยมาเพิ่นก็มาบอก บอกเลขนะ
อืมตอนนั้นเลขหกห้า
หกห้า
หกห้าเนาะ
แม่น หก
ตอนนั้นก็ตรงเลยเลยครับถือสองตัวตรงนะครับหกห้าเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวเลยครับตอนนั้นออกหกห้า
บอกว่าเลข เพิ่นลอยมาเพิ่นบอกว่าเลขสิออกหกห้าก็หกห้าอีหลี
อืมนะครับ
ฝันเป็นโตเลย
นั่น
แต่พัก พักหลังมาก็ฝันก็
อืม
มีเข้ามีหลุดเนาะเออ
แม่น
มี
แล้วก็มีมีอีกงวดหนึ่งผมยังจำได้บ่ลืม
มีเข้ามีหลุด
เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ติดตามผมมาแต่แรกๆนะครับก็คงจะจำรถผมได้นะครับรถปิกอัพรถนิสสันอ่านิ
เก้าเจ็ดสองแปด
อ่านิสสันที่รถเลขทะเบียนนะครับทะเบียนเก้าเจ็ดสองแปดนะครับทะเบียนเก้าเจ็ดสองแปดท่านป้าต๋อยแล้วก็ฝันนะครับฝันเกี่ยวกับรถคันนั้นแหละ
อืม เออ ฝันว่าไอ้คนคือจั่งไปแห่บุญ ใส่ชุดมีแต่ผู้แต่งชุดงามงามใส่ชุดขาวชุดหยังคือจั่งไปแห่งานบวชงานหยัง
อืม อ่า
คนขึ้นเต็มรถหนึ่งรถคันเก่า
อ่า
ทะเบียนเก้าเจ็ดสองแปดนะ
นะครับ งวดนั้นนะครับรู้ไหมผมถูกสามตัวทั้งตอนทั้งแตดแล้วก็ทั้งใต้ทั้งเหนือนะครับ
เทิงเหนือเทิงใต้
อืมโอ้ไอ้ถือว่าป้าต๋อยช่วงนั้นนะครับแล้วฝันฝันแม่นคักอีหลีครับช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนั้นผมยังบ่ทันได้เฮ็ด YouTube นะครับยังบ่ทันมีช่องนะครับแล้วก็ช่วงนั้นหนุ่มอาร์มก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับหนุ่มอาร์มก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่ผมก็ยังขายอาหารตามสั่งยังบ่ทันได้เฮ็ดช่อง YouTube ช่วงนั้นป้าต๋อย นะครับเพิ่นฝันผมถูกดูครับจนผมได้แบ่งปันนะครับเงินนี่นะครับที่ผมนี่ไปทำบุญแล้วก็แจกให้คนทุกข์คนยากแบ่งเพิ่นใส่นำเนาะครับแล้วก็ม่นพระมาฉันข้าวที่ร้านอาหารผมแล้วก็เอื้อนชาวบ้านนะครับมารวมกินข้าวกินน้ำสามปลาน้ำเรื่องชาวบ้านดูเนาะยายต่อยช่วงนั้น
แม่น
อืมนะครับ
แต่ว่าก็งวดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ป้าต๋อยก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าความฝันว่าเป็นจั่งใด
อืม
แต่ว่าที่ผ่านๆมาก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
ก็ได้โชคได้ลาภอยู่นำอยู่ความฝัน
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าพักหลังนี่ก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่
อืม
เนาะ ลางเที่ยก็ฝันแม่นแม่นคือว่า
แต่ว่าก็ย้ำนะครับว่า เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่าป้าต๋อยเพิ่นก็อยากมาแบ่งปันให้สิเข้าเลขสิเข้าบ่เข้าจั่งใดก็ให้โปรดพิจารณาเอานะครับ
แม่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะ ครับเพราะว่าเราก็อยากมาแบ่งปัน มาเอาสู่ฟัง
แม่น
สำหรับความฝันของเรานะครับให้ป้าต๋อยเราเว้าต่อเลยนะครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวสิเว้าความฝันเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ฝันในฝันนั่นฝันว่าสิไปนา ไปนากับมาวิน สิไป อั่น ลกกล้า
อืม
สิไปถอนกล้าเนาะค่ะ ถอนกล้าไปตากข้าวไปดำนานี่ล่ะ บัดทีนี้พอดีขึ้นรถ แต่ว่าบ่แม่นรถคันนี้ เป็นรถตู้ แต่ว่าก็จำทะเบียนบ่ได้ว่ารถตู้ทะเบียนอิหยัง
อืม
ก็ขับไปอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ บ้านก็ติดติดกันใกล้ใกล้กันล่ะ
อืม
บ้านอีกบ้านหนึ่ง ซึ่งไปจอดบ้านหลังนั้นเพิ่นก็เป็นคนรับจ้างเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ไปจ้างเพิ่น ก็เลยไปฮอดหน้าบ้านเพิ่นก็เลยจอดรถ จอดรถก็ลงไปถามว่าให้มาวินลงไปถามว่ามีคนนั่นสิไปถอนกล้าบ่ สิมาจ้างคนไปถอนกล้า ไปถอนกล้าเพื่อสิมาสางข้าว
คือ ว่าไงคือไปจ้างคนไปลกกา
ไปลกกล้า
จ้างคนไปถอนกล้าเพื่อจะไปดำนานะครับ
แม่นค่ะ บัดทีนี้ก็เลยพากันลงไปจอดรถไว้ แล้วก็ลงไปทั้งสองคนล่ะ พอดีลงไปบ้านหลังนั้นน่ะเพิ่นก็บ่อยู่ บ่อยู่มาวินเลยว่าให้ไป อั่น ถอยรถไปจอดดีดีก็เลยว่าป้าต๋อยคิด อั่น เอ้า รถตู้คันบักใหญ่หนึ่งขับบ่เป็นก็เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้มาวินเพิ่นว่าไปแต่สิขับบ่เป็นขึ้นไปก็เปิดกุญแจ แล้วก็เหยียบ อั่น คันเร่งว่าซั้น
อืม
ป้าต๋อยบ่ทันได้ย่างไปฮอดรถจ้อย บัดทีนี้รถอยู่ดีดีน่ะก็พุ่ง พุ่งชนบ้านอีกตรงข้ามนั่น บ้านหลังนั้นซึ่งเพิ่นเฮ็ดกำแพงบ้านน่ะ บ้านเพิ่นน่ะอยู่ติดถนนเลย
อืมบ่ทัน
ชนทะ
บ่ทันได้ขึ้นไปครับ
เออบ่ทันได้ขึ้นไปขับ แต่ว่ารถตู้มันแล่นไปเอง
อ๋อ
ชนทะลุกำแพงไปเลยตกใจบัดทีนี้ว่า เอ้า แม่งสิบ่ อั่น มีคนตายเกิด ตกคนนี่เกิดขึ้นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เพราะว่าหยังติบ้านหลังนั้นนั่นเพิ่นมีผู้เฒ่าที่ว่า อั่น ไอ้เขาเอิ้นอิหยังผู้ป่วย
ผู้ ผู้ป่วยติดเตียง
เออผู้ป่วยติดเตียงคือเพิ่นนอนอยู่ติดกำแพงหม้องหั้นน่ะ
อืม อืม
บัดทีนี้ก็เลยเข้าไปส่องเบิ่ง เข้าไปส่องเบิ่งเหมือนเห็นผู้เฒ่าสองคน
เออ
สองคนมันนั่งนั่งพิง
กำแพง
กำแพงอยู่
อืม
เอ้า โอ๊ยก็ดีใจว่ารถรถตู้คันนั้นที่ชนกำแพงบ้านหลังนั้นน่ะบ่ถูกเพิ่น
อืม
ในใจนั่นคิดว่าแม่งจั่งใดก็บ่รอดเด้อ
อืม
ผู้ป่วยอยู่หั้น
อืม
พอเขาบัดทีนี้ส่อง ส่องเข้าไปเบิ่งก็เห็นเพิ่นนั่งอยู่
อืม
บ่เป็นอิหยัง จั่งดีใจจั่งโล่งอกไป ทีนี้มาวินก็เลยขึ้นไปขับเอารถตู้เพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าป้าต๋อยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นแล้ว ในฝันน่ะบ่เห็นบ้านเลขที่เดะ
อืม
แต่ว่าไปเบิ่งแล้ว ไปเบิ่งมาแล้วว่าบ้านเลขที่เท่าใด
อืมบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สองสอง
หมู่ห้า
สองสองหมู่ห้า
อืม เพิ่นอยู่หมู่ห้านะครับ
แม่นเพิ่นอยู่หมู่ห้า ป้าต๋อยตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวไปเบิ่งเลยว่าบ้านเลขที่ตัวใด เพราะว่ามันฝันคือจั่งอีหลี ฝันคือจั่งเป็นเรื่องจริง
อืม
ในฝันน่ะ บัดทีนี้ พอเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เป็นอิหยัง ก็เลย กับมาวินนี่ถอยมาวินเลยขึ้นไปขับรถแล้วก็ถอยรถกลับไปนา
อืม
ไปนา โอ้ยบ่พ้น
อืม
ไปนาว่าสิไปถอนกล้าเพราะว่าจ้างคนก็บ่ได้ บัดทีนี้ป้าต๋อยไปฮอดนาก็เลยไปถอนกล้า ไปถอนกล้าพอมามัดมัดแล้วจั่งใดจั่งเป็นมัด มัดกล้านั่นเป็นข้าวข้าวฮวงข้าว
เขา
ฮวงข้าวเหลืองอร่ามนั่นน่ะ
เขาเขาที่เป็นห่วงเลยน่ะ
แม่นข้าวที่เป็นฮวงกำลังสิไปไปถอนกล้าล่ะเป็นกล้าอีหล่ะมามัดพอมัดแล้วมันเป็นฮวงข้าว
อ๋อในความฝันนะครับ อืม อืม อืม
บัดทีนี้เอ้า ก็บ่ได้เอะใจว่าเจ้าของว่าสิมาถอนกล้าดอกบัดทีนี้เอาไปมาก็เป็นเป็นเป็นคือเจ้าของเกี่ยวข้าวไปเลย
อืม
เกี่ยวข้าวเป็นมัดเป็นมัดแล้วมากองไว้ กองไว้ให้มาวินแบกแบกขึ้นรถ บัดทีนี้แบกขึ้นรถเป็นเป็นรถปิกอัพของเจ้าของ
อืมทะเบียน
มันเป็นรถปิกอัพคันนี้
ห้าหนึ่งห้าสาม
ห้าหนึ่งห้าสาม
นะครับทะเบียนผมห้าหนึ่งห้าสามอืม
แม่นค่ะ บัดทีนี้มาวินก็แบกขึ้นแบกขึ้นแบกผู้เดียวเลยป้าต๋อยก็เป็นผู้เกี่ยว เกี่ยวขึ้นมาวางข้างทางมาวินเป็นผู้แบกข้าวแบกข้าวขึ้น
อืม
เต็มรถแล้วก็สิชวนกันมาบ้าน เอาไปเอามาเอาเกี่ยวข้าวผู้เดียวก็ได้เต็มรถไวแท้ มาวินก็เป็นผู้แบกป้าต๋อยเป็นผู้เกี่ยว
อืม
บัดทีนี้ก็ขนมาบ้าน นั่นล่ะฝันฝันในฝันก็ฝันแบบนี้ล่ะ
ครับก็ต้องต้อง
อืม
กราบขออภัย เอฟ ซี ที่อยู่ภาคกลางเพราะว่าป้าต๋อยเพิ่นเพิ่นเว้าภาษาไทยบ่ค่อยแข็งแรงผมก็ เว้าภาษาอีสานนะครับ ก็
แม่นค่ะเพิ่นก็ฟังออกอยู่ดอก
ก็ก็สิฟังออกเป็นบางคนครับ ก็สรุปเป็นตัวเลขโลดเนาะครับที่เพิ่นเว้าตัวเลขมากคือจำเอาตัวนั้นก็ได้นะครับถ้าฟังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับภาษาอีสาน
แม่นค่ะ
ก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่าป้าต๋อยเพิ่นก็เว้า พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนผมนี่แหละ ก็ <laughs> มันกระท่อนกระแท่นนะครับ ก็ เป็นยังไงต่อไปป้าต๋อยฮอด
บ่ก็ขนข้าวมาแล้วก็คือหูเมียเลย
อืมอืม อืมนะครับ
ก็คือรู้สึกตัวตื่นขึ้น แต่ว่าในฝันนั่นฝันที่ว่า
นะครับ
รถไอ้ตู้ชนกำแพงนี่แต่แม่นฝันติดตาเลย
อืม จนว่าจำติดตาเลยแม่นบ่จำขึ้นใจจำขึ้นสมองเลย
เออจำติดตาเลย เพราะว่าย้านย้าน อั่น บ้านหลังนั้นเพิ่นมีผู้ป่วย ป่วยติดเตียงนั่นอยู่
เออ คือเป็นห่วงมันเถาะเป็นห่วงคนป่วยติดเตียง
เออเป็นห่วงแม่น
ในความฝันน่ะย้านรถอ่า
อืม ย้านรถไปชนเพิ่นไปนี่จั่งซี้น่ะ
ไปตำส้นเพิ่นตายเพราะเพิ่นตุยเพิ่นตุย
เออ
<laughs> นะครับ
ไปชนเพิ่นเพราะว่ารู้ว่าเพิ่นนอนอยู่หั้นน่ะนะเพิ่นสินอนอยู่หม้องติดกำแพง
อืม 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 นะครับ
รถน่ะมันพุ่งไปเลยแหมขนาดบ่มีคนขับเดะ
อืม
ฮอดบ่ทันได้ขึ้นฮอดรถบัดทีนี้รถมันพุ่งตำกำแพงไปเลย
อืม ครับ ก็นะครับบ้านเลขที่เพิ่นก็นั่นแหละครับ คือป้าต้อยเพิ่นบอกนะครับ บ้านเลขที่ก็ สองสองหมู่ห้านะครับ
แม่นค่ะ
แล้วก็ มาขน
ทะเบียนรถ
มาขนข้าวขึ้นรถทะเบียนรถปิกอัพผมเนี่ยครับคันที่จอดอยู่ด้านหลัง ห้าหนึ่งห้าสาม นะครับ เลขก็ไม่มีหลายตัว
รถ รถก็บ่แน่เดะเนาะ รถห้า ห้า อาจสิเป็นห้าสองก็ได้มันรถแหม เนาะ
อืมก็
แล้วแต่
นะครับ
อืม
ก็ไม่แน่
แม่นค่ะ
แต่ทะเบียนรถตู้บ่เห็นเนาะในความฝันไม่เห็นไม่มีทะเบียนรถตู้นะครับ
บ่เห็น บ่บ่บ่เห็นทะเบียนรถ
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นรถตู้ใครเนาะ
อืมแม่น
ที่ไม่ฝันนะเห็นปะ
แม่น รู้แต่ว่าเป็นรถตู้
อืม
อืม
ก็เลยไม่มีเลขทะเบียน ก็เลยไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
อืม อืมครับ
ฝันก็ฝัน ฝันส่ำนี้ล่ะ
อืม
อืม ในฝันน่ะ
อืมนะครับ นี่ครับป้าต้อยเรากลับมาแบ่งปันนะครับว่าเราความฝันให้ฟัง อ่า จังไรก็ ให้เบิ่งให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ขยันขย่อเพิ่นให้เพิ่นมาเรา <coughs> มาแบ่งปันใน เอฟ ซี เพราะว่าลางเที่ย อ่าหาเขาเลขมันเข้ามันไปตรงเนาะครับตรงกับ เลขลอตเตอรี่ที่ออก
แต่ว่าฝัน
ก็สิเสียดาย
ฝันติดตาคือ บ้านเลขที่เพิ่นล่ะไปป้าต๋อยว่าคิดว่าบ้านเลขที่
อืม
อืม
นะครับ
เพราะว่ามันติดตาเลยแหมรถตู้จั่งใดจั่ง พุ่งไปเลยแหม พุ่งชนกำแพงไปเลย
อืม
กำแพงจนว่าพังเข้าไปในบ้านเพิ่นเลย เลยก็ฟ้าวไปเบิ่ง ตื่นขึ้นพอยามมื้อเช้ามาก็ฟ้าวไปเบิ่งว่าบ้านเลขที่เพิ่นตัวใด บ้านเลขที่สองสองหมู่ห้า
อืม
นั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะ ความฝันเนาะค่ะเนาะ
อืมนะครับ
อืม
ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ที่ตีความฝันแม่นๆก็
อืม
ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับ มาแบ่งปันนะครับแบ่งปันกัน เพราะว่าป้าต้อยเราก็แบ่งปันความฝัน ให้หลายๆท่านได้ยินได้ฟังนำกัน แต่ว่า ถ้ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับเพิ่นตีเพิ่นอาจสิตีเลขเป็น
อืม คืองวดที่แล้ว
เอ่อตัวอื่นไปอีก
เออ
นะครับ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ตีแม่นอยู่
แม่น ก็ เราอาจจะได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับสำหรับความฝันของป้าต๋อยของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับ ก็คง สิมีประมาณนี้เนาะครับสำหรับเลข
อืมเอาสรุปตัวเลขให้เพิ่นแหน่
ความฝันสรุปตัวเลขเนาะครับ เลขความฝันป้าต๋อยของงวดนี่นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่นะครับก็คือ อ่าเลขความฝัน บ้านเลขที่ก็คือสอง สองห้า แล้วก็ทะเบียนรถ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ กับมีสำนีเนี่ยเนาะเลข
แม่นอยู่จ้ะ
แล้วก็ไป ต่อยที่ที่ว่าไปลกกาไป
อืม
แล้วก็ได้ไปเกี่ยวเข่า ว่าเลขสิเข่าอยู่บ่
อ่าไปลกกาไปลกอยู่ดีๆมัน สิมามัดนั่นมัดกานั่นก็เป็นข้าวแหมเป็นมัดข้าว
อืม จากจากเป็นมัดกาอยู่ดีๆ
แม่น
กลายเป็นห่วงเขา
กลายเป็นฮวงข้าวเป็นมัดข้าว
ในความฝัน โอ้เลขสิเขาบัดนี้ขนเขาขึ้นมาใส่รถ
อืม
นี่แม่นบ่รถปิกอัพนี่
แม่น มาวินเป็นผู้แบก
อืม ครับ
มาวินเป็นผู้แบกข้าวขึ้นมาใส่รถรถปิกอัพ
อืม แบกเขามาใส่รถคันนี้ นะครับ กับว่าหลายตัวนะครับ ไม่ไม่เยอะ ก็มี แค่นี้ครับเลข ก็คงให้ท่านพิจารณานะครับ พิจารณาเบิ่งว่ามัน
บอกว่าเขาจั่งใดก็
เออ เออ เขาว่าเขาได้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่า
เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเออ
อืม
ก็มาเล่าความฝันมาแบ่งปัน
มาเล่าสู่ฟังมาแบ่งปันให้ฟัง
ให้พี่น้องท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะว่าป้าต๋อยฝันแบบนี้ล่ะ
อืม
ฝันเห็นนั่น บไอ้บ้านเลขที่ที่รถชน แล้วก็ไอ้ ทะเบียนรถเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่บ้านหลังนั้นที่รถชนก็คือ
อืม
สองสองหมู่ห้า ทะเบียนรถก็ห้าหนึ่งห้าสาม ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะป้าต๋อยก็มาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ยัง ครับ อย่างงวดงวดนั้นนะครับที่ป้าต๋อยเป็นฝันได้อิหยังก็เก้าสองบ่
แม่น
เออฝัน
เออฝัน
ฝัน ฝันได้จังงวดนี้แหละครับแต่ว่ามันไปออกงวดถัดไป
เออไปออกงวดถัดไป
นะครับไปออกงวดถัดไปคือเก้าสอง
ฝันว่าเพิ่นมาบอกฝันว่ามีคนมาบอกว่าเก้าสอง
อืมแล้วผู้เฒ่าบอกมาบอกตอนนั้น
อืมงานผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาบอกบอกเลขเก้าสอง
ครับ
งวดที่ลงคลิปความฝันน่ะบ่ออกมันไปออกงวดถัดไป
อืม แล้วก็งวดที่แล้ว อืมป้าต๋อยฝันเห็นงูใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็ผมไปตีงูตาย อ่าป้าต๋อยแล้วก็ตีเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับงูตายเป็นศูนย์ก็ตีหนึ่งเจ็ดศูนย์แต่ว่ามีมี เอฟ ซี บางท่านมันก็ตี งูเป็นเก้า
อืม
ตายตัวหนึ่งก็คือหนึ่งก็เพิ่นก็ตีเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ก็มีเนาะครับ
อืมแต่ว่า
ก็
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าป้าต๋อยฝันแบบนี้สิได้โชคก็ได้โชคอีหลีเนาะก็ได้เก้าหนึ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม ครับ เพราะเก้าหนึ่งอ่ามาตรงกับบ้านเลขที่ผม
นี่ตรงกับบ้านเลขที่
สิบเจ็ดหมู่เก้านะครับก็คือสามโตหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยครับเพิ่นก็จับสลับกันนะครับ
อืมแต่อีกอย่างหนึ่งข้าวฝันเห็นข้าวที่เขามาตากข้าวอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่ประตูน่ะ ข้าวก็เป็นเก้าก็เลย
นะครับ ก็
ได้
ถือว่า ผมก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นอยู่นะครับก็บ่หลายนิดนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่เพิ่น งวดนี้คือกันเพิ่นก็ ผมก็ชวนเพิ่นมาแบ่งปันความฝันให้ฟัง ก็เข้าบ่เข้าจังไดก็ ก็อย่าอย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อเพราะว่าป้าต้อยเราก็
อืม
นะครับ ก็ ที่ที่จริงเราก็บ่อยากมามา
อืม อืม
เราเพิ่นย้านเลขว่าเขา
ย้านเลขบ่เข้าคันเว้าให้ฟังนั่นเลขบ่เข้า
เพราะว่าผมก็ ชวนเพิ่นมาเว้ามา เอ่อแบ่งปัน เอฟ ซี เพราะว่าคันหามันออกมาแล้ว
สิเสียดายอืม
เสียดาย ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ
อืมค่ะ
ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ก็คงสิ ประมาณนี้ก็สิลา เอฟ ซี เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้อ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทำงานกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้มีแต่คนรักคนหลงนะครับ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจทุกสิ่งอย่างไปนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบกับความโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆรับทรัพย์กันสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมกับกับป้าต๋อยอ่าก็สิได้ ลาเลยนะครับป้าต๋อยมีอะไรเป่าครับ เอฟ ซี ฝากมานะครับ
บ่ ก็มีแต่ตัวเลขความฝันล่ะที่เว้าให้ฟังก็ประมาณนั้นล่ะ
อ่า ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับบ่าวแพ็ก Channel นุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel แนงแนงแนงพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ